จะไปไหน จะไปห้องน้ำ ได้เย เตียวได้ก่อ จะแป๊ก่อ ถ้าบ่แป๊หื้อจะจ้วย ฮะ เอาดีๆ เอาดีๆ เปิ้น เออ เอ้ย กลับ มา หาหื้อกอด แล้วยิงฮักหาเลย ยิงก็กลับคอแหละ เออ ไอ้ห่า ลวกบ่กุ้มก้น สวกบ่กุ้มก้น ไอ้ใหญ่ นี่หากลับหาหม้อ ตะ ตะ เยี่ยมเตื้อ ไป เหี่ยวแล้วเออนะ เดี๋ยวให้จ้วย นะ เอาว่านะ โอ้ จะไปห้าว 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 เดี๋ยวจะได้เจ็บ ฮะ จะไปห้าว เดี๋ยวได้เจ็บ เดี๋ยวฮีได้นอนนะหมอ มานี่ ตุ๊กก่อ ฮีตุ๊กก่อ ฮะ
เลิกเขาทำแบบนี้แล้ว
มึงจ๋ำไว้เนอะ เออ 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 แง่วหรอ ไอ้อ่อน เย้ย เนี่ย บอกอาก๋านมาลอไปเย้ย
ต่อขาขึ้นมา
รำคาญตัวเก่าวะ เยี่ยมเตื้อ
ถ้าเอาขาขึ้นจะมาเป็นยังไง
เออ เอาลงนี่ปวดขาขนาดนั้นเนาะ โอ้ เน็ตพ่อง